สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดอุบลราชธานีจัดพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ ให้แก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ให้แก่ข้าราชการจำนวนสองคนได้แก่นายวิรุธวิชัยบุญและนายสุภสิทธิ์กเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่กระทรวงมหาดไทยเพื่อใช้ประโยชน์ในงานราชการ สำหรับปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นสมุดปกหนังสีเหลืองอันเป็นสีประจำวันทรงพระราชสมภพมีตราพระปรมาภิไธยวปรระบุข้อความปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ มีเนื้อหาอันเป็นประโยชน์อาทิพระปฐมบรมราชโองการพระราชดำรัสประกาศพระองค์เป็นศาสนูปถัมภก ปีและศักราชทางจันทรคตินิยมอย่างไทยกาลโยคตารางปฏิทินย่ออุปราคาและตารางเทียบปีต่างๆ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด จังหวัดเลยเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานให้แก่ราษฎรจำนวน เจ็ดสิบแปด ครัวเรือนในพื้นที่อำเภอปากชมจังหวัดเลย วันนี้ที่ศาลาประชาคม อำเภอปากชมจังหวัดเลย มีการจัดพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้แก่ราษฎรหมู่บ้านห้วยเหียม และหมู่บ้านสงาวจำนวน เจ็ดสิบแปด ครัวเรือน โดยมีพลตรีสุระสินโสภา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด จังหวัดเลยเป็นประธานในพิธี ซึ่งมูลนิธิศิษย์ในร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์ได้ประสานศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริเพื่อขอเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานให้ชาวบ้านปลูกผักไว้กินเองเพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน เมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริขึ้นเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์พืชสะสมสำรองไว้เพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานให้แก่ราษฎรในพื้นที่ประสบภัยพิบัติและราษฎรทั่วไป ในขณะเดียวกันก็ปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์พืชให้เกษตรกรได้มีพันธุ์พืชที่มีสายพันธุ์ที่ดีได้ผลผลิตดีตอบสนองต่อความต้องการของเกษตรกรด้านพันธุ์พืชทนทานต่อโรคและแมลงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว วันนี้ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังประชาชนและคณะบุคคลต่างๆนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายที่หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว อาทิผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนวัดประยุรวงศาวาส ในดามบุญธรรมอธิบดีกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกา บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน กรมสารบรรณทหารบกโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนนทบุรี นักเรียนเก่าภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์รุ่นที่ สิบสาม โรงเรียนวัดอินทารามคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชสกุลภาณุพันธ์สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่หนึ่ง กรมการอุตสาหกรรมทหารศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพุทธสมาคมจังหวัดสมุทรปราการ สมาคมโรงเรียนนานาชาติแห่งประเทศไทยสมาคมสุขศึกษาพละศึกษาและสันทนาการแห่งประเทศไทย ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนผู้สูงอายุมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รุ่นสาม นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์โรงเรียนนครนายกวิทยาคมจังหวัดนครนายก บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ บริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดสำนักงานใหญ่ มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทย โรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์บัณฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติสิรินธรไทยเยอรมัน วิทยาลัยเทคโนโลยีละโว ชมรมเดินวิ่งสวนหนองจอก สมาคมนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม โรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย โรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม ราชสกุลสุขสวัสดิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ ยี่สิบเก้า คณะผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ชมรมผู้รู้คุณแผ่นดิน สมาคมศิษย์เซนต์ฟรังซิสซาเวียในพระบรมราชินูปถัมภ์ โรงเรียนราชวินิตวิทยามัธยม สมาคมสมาพันธ์โบลิ่งมิตรภาพภูธร จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดปทุมธานี มูลนิธิมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ มูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชา และสมาคมนามธารีสังคัตแห่งประเทศไทย ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สำนักพระราชวังขอแจ้งปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะคลี่คลาย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดขึ้นระลอกใหม่ในประเทศไทย ทางสำนักพระราชวังขอแจ้งปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะคลี่คลายดังนี้ พระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระราชวังบางปะอิน พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน และโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ